สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ By WinwinPool นะครับวันนี้เรามาทำความนะครับรู้จักมาทำความเข้าใจกับการใช้งานถังกรองทราย การใช้งาน multiport รวมไปถึงนะครับสภาวะต่างๆ เมื่อเรากดนะครับก้าน multiport ไปที่ตำแหน่งตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง วันนี้มาเข้าใจอย่างถ่องแท้นำเสนอวันนี้เป็นยี่ห้อ Emaux นะครับเป็นแบบ top mount นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ฟังก์ชันต่างๆนั้นเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ตำแหน่งแรกเลยนะครับ Filter นะครับ นี่คือเราใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ การกรองนะครับ เป็นตำแหน่งของการกรองนะครับ ที่ multiport ของ Emaux นะครับ ทุกรุ่นก็จะเขียนไว้เลยนะครับ ให้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ filter filter คือยังไง Filter น้ำไหลมาจากปั๊มนะครับ เข้าท่อด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า แล้วน้ำไปไหนต่อ น้ำก็จะไหลออกซี่ตรงนี้นะครับ อ่า ให้น้ำนะครับที่มาจากสระเนี่ย โอเค ที่มีตะกอนอยู่ผ่านหน้าทรายนะครับ ให้ทั่วถึงนะครับ ผ่านหน้าทรายลงมานะครับ ตะกอนนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะติดอยู่ด้านบน น้ำที่ใสแล้วก็ไหลลงด้านล่างนะครับ ตามลูกศรนะครับ เข้าตัวท่อ strainer ก้างปลาข้างล่างนี้นะครับ ซี่ๆตรงนี้ แล้วก็ไหลขึ้นไปตามท่อแกนกลางนะครับ ไหลตามแกนกลางเข้ามาแล้วไปไหนนะครับ อ่า ก็ออกนะครับ ท่อ return เข้าไปในสระนะครับ นี่คือกระบวนการของการ Filter นะครับ คือกระบวนการกรองนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับตัวตำแหน่งที่สองนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับตัว Filter นะครับ โอเค ตำแหน่งที่สองนะครับนะครับตำแหน่งก้าน multiport จะอยู่ตรงข้ามกับ Filter ก็คือ Back wash นะครับ Back wash คืออะไร Back wash คือการล้างย้อนนะครับอ่าคือการล้างย้อนทำไมต้องล้างย้อนนะครับอ่าเมื่อ Filter นะครับมันทำงานนะครับตะกอนก็จะมาติดอยู่ตรงที่ผิวหน้าทรายถูกต้องไหมครับ คราวนี้เราต้องการล้างย้อนก็คือ Back wash นะครับโอเค น้ำเข้านะครับท่อด้านบนนะครับโอเค ไหลลงมาตามแกนกลางเลยนะครับ จะสลับด้านกับ Filter นะครับอ่าโอเค แล้วน้ำก็จะไหลออกตัวท่อ strainer ตรงนี้นะครับ ย้อนขึ้นข้างบน ย้อนขึ้นข้างบน เพื่อนะครับให้ตะกอนต่างๆที่มันเหนียวเหนบติดอยู่ตรงนี้นะครับ กระเด็นกระดอนออกไปแล้วไปไหนนะครับ เข้าตรงซี่ๆตรงนี้นะครับ กระบวนการนี้นะครับ น้ำไม่ได้ไหลเข้าสระนะครับ multiport valve จะล็อกให้ตำแหน่งนี้ออกท่อน้ำทิ้งนะครับ ถามว่าทำนานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะหยุดมีลูกค้าถามมา เราไม่ต้องไปนับเวลาครับดูนะครับ ที่ตรง ท่อออกก่อนจะออกท่อน้ำทิ้ง มันจะมีสายการ์ดอยู่นะครับ เป็นกระป๋องแก้วใสๆนะครับ ถ้าเรา backwash บ่อยอย่างสม่ำเสมอใช้เวลาไม่นานครับประมาณ สอง นาทีนะหรือให้เราดูตรงนี้ นะครับ ดูว่ามันเริ่มใสแล้วนะครับ มันใสดีก็โอเค ก็ stop ปั๊มนะลืมบอกไปทุกครั้งที่สลับ multiport valve ให้ปิดปั๊มซะก่อนนะครับ ทุกตำแหน่งนะฮะโอเค อ่าไหลย้อนขึ้นไปดันทรายให้สะอาดก็ออกท่อน้ำทิ้งไป ตัวมาดูนะครับ เมนูถัดไป โอเค ตำแหน่งที่ สาม หลังจาก back wash เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตะกอนหรืออะไรต่างๆ มันอาจจะฟุ้งอยู่ ถ้าเรากลับไป Filter เลยหมายเลขหนึ่งเนี่ย อาจจะมีปัญหานะครับ ตะกอนหลุดได้เข้าไปในสระนะครับ เราต้องมีขั้นตอนที่ สาม ก่อนก็คือ Rinse นะครับ ถ้ารู้ตาม multiport ก็จะเขียนหมายเลข สาม เลยนะครับ ถ้าเป็นของ Emaux นะครับ Rinse ก็คือการล้างเร็วเพื่อปรับหน้าทราย เราดูจากทิศทางนะครับ เข้าด้านบนเหมือนกัน โอเค ลูกศร อ่า ออกมาด้านน้ำลงมาตรงซี่ตรงนี้นะครับ กระจายปรับหน้าทรายที่มันฟุ้งจากขั้นตอนที่สองให้ลงมาข้างล่าง น้ำนะครับ ที่ใสก็จะไหลออกท่อนี้ แต่กระบวนการนี้ multiport จะล็อกให้ออกท่อน้ำทิ้งนะครับ ให้ออกท่อน้ำทิ้งเหมือนขั้นตอนที่สองยังไม่เข้าสระนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่งงนะ โอเค หมายเลขสาม Rinse ปรับนะครับ หน้าทรายให้ยุบลงเพื่อที่จะพร้อมใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเค หมายเลขสี่นะครับ ก็คือ West นะครับ West ตัวนี้ก็คืออ่าสูบน้ำต้องการเมื่อเราต้องการสูบน้ำออกจากบ่อ ต้องการสูบน้ำออกจากสระหรือจากแท้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็นะครับเปิด West น้ำก็จะเข้ามานี้ไม่ผ่านหน้าทรายนะครับ แล้วก็เดินทิ้งออกไปนอกระบบเลยนี่คือขั้นตอนที่สี่นะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาหมายเลขห้านะครับ Recirculate นะครับ มีไว้ทำไมนะครับ หลายคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีไว้เพื่อนะครับ mix สารเคมีนะครับ กรณีที่เราเติมสารเคมีใหม่นะครับ กรณีที่น้ำในสระไม่ใสนะครับ เติมเคมีเยอะหน่อย ต้องการ mix นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเคมีนะครับ มาปนในตัวทรายกรองหรือสารกรองนะครับ ก็มาจากปั๊มก็ return เอ่อ recirculate กลับเข้าไปในสระเลย mix นะครับ ให้เคมีกับน้ำในสระเข้ากันเป็นอย่างดี นานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับขนาดสระนะครับ โอเค นี่คือการ recirculate นะครับ ส่วนตำแหน่งที่หกนะครับ ผมไม่อธิบายตำแหน่งที่หกก็คือ close นะครับ close พอผ่านจาก close เสร็จ พอพอ close เสร็จปั๊บ เราจะเปิดปั๊มไม่ได้ก็คือมันจะปิดนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าเลยนะครับ พวกตำแหน่งนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับใช้หลักๆอยู่นะครับ จริงๆเลยนะครับ ก็จะมีหนึ่ง Filter สอง Back wash สาม Rinse นะครับ ถ้ากระบวนการ back ล้างโดยทั่วไปก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับไป หนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วน สี่ ก็เอาไว้ที่เรากรณีนะครับ drain น้ำทิ้งก็คือ West ห้า Recirculate ก็คือ mix สารเคมีนะครับจำง่ายๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค โอเค อ่า Filter นะครับ ตำแหน่งแบบนี้นะครับ โอเค Back wash โอเค Rinse ตำแหน่งแบบนี้นะครับ West Recirculate ง่ายๆมีเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมปีชากับเคล็ดลับดีๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับ การใช้งานอุปกรณ์สระว่ายน้ำหลากหลายแบรนด์นะครับ แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างนะครับ หากดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ก็ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก ถึง เจ็ด นะครับ ถ้าจะติดต่อนะครับ งานขายซื้ออุปกรณ์สระว่ายน้ำก็นะครับ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ติดต่อน้องๆฝ่ายขายได้เลย สอบถามเทคนิค ติดต่อผมปีชานะครับ แล้วพบกับผมปีชาใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้นะครับ มีเท่านี้สวัสดีครับ